นาฮาชิไม่กลัวนาบิล เตรียมแผนลับหมัดเด็ด หวังพิชิตนาบิล ดูจากคลิปวิดีโอซุ่มซ้อมแล้วนั้นก็ต้องบอกเลยว่าการออกหมัดของอีเลียส เอ็นนาฮาชิ และก็ได้เห็นหมัดทีเด็ดที่เตรียมไว้สำหรับรับมือนาบิล และพิชิตนาบิลต้องบอกเลยว่าเป็นพลังกำปั้นที่หนักหน่วงรุนแรงมากๆ และสำคัญเลยนะครับ หลังจากที่เราเห็นการซุ่มซ้อมของอีเลียส เอ็นนาฮาชิ หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ ในโซเชียลมีเดียของอีเลียส เอ็นนาฮาชิ ก็ได้เจอคลิปที่เจ้าตัวนั้นเนี่ยลงทำการฟิตซ้อม ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอีเลียส เอ็นนาฮาชิเนี่ยทุ่มเทเวลาให้กับการซ้อมอย่างเต็มที่ และไฟต์นี้เนี่ยเป็นไฟต์สำคัญที่สุดอีกไฟต์หนึ่งของอีเลียส เอ็นนาฮาชิ ถือว่าเป็นไฟต์ชี้ชะตาชี้อนาคตของอีเลียส เอ็นนาฮาชิ บนถนนเส้นทางวันแชมเปี้ยนชิพ และโอกาสที่เจ้าตัวนั้นจะได้มีโอกาสชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเจ้าตัวเคยประสบความสำเร็จในเวท 135 ปอนด์ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ มาชกในเวท 145 ปอนด์ ตั้งแต่ย้ายมาชกในรายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ เป็นระยะเวลากว่า 7 ปีแล้วเนี่ย ที่ทางอีเลียส เอ็นนาฮาชิ ยังไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใคร และเป็นคนแรกในวันแชมเปี้ยนชิพที่สามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับซุปเปอร์เล็กได้ และดูเหมือนว่านะครับการตัดสินใจสละแชมป์ 135 ปอนด์ ขยับมาชกในเวท 145 ปอนด์เนี่ยทำให้ร่างกายของอีเลียส เอ็นนาฮาชินั้นดูใหญ่มากๆเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่เราเห็นและก็แตกต่างเลยนั้น นั่นก็คือพลังกำปั้นเนี่ยมีความหนักหน่วงรุนแรงขึ้นกว่าเวท 135 ปอนด์เนี่ยค่อนข้างเยอะ และตอนนี้นะครับในเวท 145 ปอนด์เจ้าตัวชกไปเพียงแค่ 2 ไฟต์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้อยู่ตัวนะครับ ซึ่งณตอนนี้เชื่อว่านะครับในเวท 145 เจ้าตัวน่าจะคุ้นเคยกับน้ำหนักนี้แล้วนะครับ แล้วก็การเคลื่อนตัวในส่วนของการออกอาวุธพลังกำปั้นหรือว่าอะไรพวกนี้เชื่อว่านะครับน่าจะดีขึ้นกว่า 2 ไฟต์ในเวท 145 ปอนด์ที่เจ้าตัวนั้นขยับขึ้นมาก็ต้องติดตามชม ซึ่งแฟนมวยส่วนใหญ่นะครับในประเทศไทยย้ำนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยต่างมองไปในทิศทางเดียวกันนะครับ นั่นก็คือทิศทางที่นาบิลนั้นเนี่ยน่าจะสามารถเอาชนะอีเลียส เอ็นนาฮาชิไปได้ ซึ่งหลังจากที่แฟนมวยนะครับต่างแสดงความคิดเห็นและก็เพื่อนๆพี่ๆหลายคนเนี่ยมองว่าอีเลียส เอ็นนาฮาชิเนี่ยน่าจะไม่สามารถต้านนาบิลได้ในชั่วโมงนี้ในยุคนี้นะครับ ผมเลยต้องไปดูข้อมูลและก็ไปดูวิธีการซ้อมดูการเตรียมตัวของเจ้าตัว ต้องบอกว่าในไฟต์นี้เนี่ยดูอีเลียสจะมีความตั้งใจซ้อมเป็นพิเศษนะครับ และเจ้าตัวเนี่ยให้ความสำคัญกับไฟต์นี้มาก น่าจะเป็นอีกไฟต์ที่ทางอีเลียส เอ็นนาฮาชิ ได้มีเวลาการเตรียมตัวได้มีเวลาการฟิตซ้อมนะครับ การตอบรับชกกับนาบิลนั้นเนี่ยเชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าอีเลียส เอ็นนาฮาชิเนี่ยในมุมมองของเขา เขาก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยน่าจะมีดีพอในการที่จะสามารถเอาชนะนาบิลได้ ถึงได้นะครับตอบรับร่วมชกกับนาบิล ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับนาบิลค่อนข้างที่จะหาคู่ชกยากมากๆ แต่อีเลียสเอ็นนาฮาชินะครับยอมขึ้นชกเพราะอาจจะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งเป็นครั้งแรกของนาบิลอีเลียสอาจจะมองว่าตัวเองนั้นมีภาษีมีประสบการณ์มากกว่า และคุ้นเคยในกติกาคิกบ็อกซิ่งมามากกว่าพร้อมทั้งชื่อเสียงนะครับในวงการคิกบ็อกซิ่งเนี่ยทางด้านอีเลียสเอ็นนาฮาชินั้นดังกว่านาบิลแน่นอนนะครับเพราะนี่เป็นไฟต์แรกของนาบิลและอีเลียสก็รู้ดีนะครับว่าถ้าเกิดว่าเจ้าตัวพ่ายแพ้ให้กับนาบิลในไฟต์นี้เนี่ยหนทางในการที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกหรือว่าโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกรุ่นที่ 2 ของตัวเองนั้นอาจจะต้องถอยห่างไป เพราะถ้าเกิดว่านาบิลสามารถเอาชนะอีเลียสได้นะครับเชื่ออย่างแน่นอนว่าทางวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยพร้อมที่จะจัดให้นาบิลชิงแชมป์กับแฮกเกอร์ตี้นะครับซึ่งอีเลียสเอ็นนาฮาชิอาจจะต้องรอต่อไปหรืออาจจะต้องไปเจอใครคนใดคนหนึ่งใน ranking อาจจะต้องทำฟอร์มกันใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถเอาชนะนาบิลได้นะครับทั้งชื่อเสียงนะครับและก็โอกาสในการชิงแชมป์โลกเนี่ยมันจะเพิ่มมากกว่าอีกหลายเท่าตัวและเชื่ออย่างแน่นอนว่าถ้าอีเลียสนั้นสามารถผ่านนาบิลได้นะครับทางวันแชมเปี้ยนชิพก็พร้อมที่จะผลักดันอีเลียสนั้นไปเจอกับแฮกเกอร์ตี้อย่างแน่นอนและชื่อเสียงของอีเลียสนะครับชกมาในวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่านะครับสามารถเอาชนะนาบิลได้เนี่ยชื่อเสียงของอีเลียสเอ็นนาฮาชินั้นก็จะทำให้แฟนมวย FC One Championship ยอมรับในตัวของเขาและก็มีคนติดตามมากขึ้นอย่างแน่นอน ไฟต์นี้จึงเป็นไฟต์สำคัญและดูจากการซุ่มซ้อมนะครับดูจากวิดีโอที่เจ้าตัวนั้นได้ลงก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอีเลียสเอ็นนาฮาชิออกหมัดได้ไวและก็แรงมากๆโดยเฉพาะนะครับหมัดตัดลำตัวเชื่ออย่างแน่นอนนี่น่าจะเป็นแผนเด็ดที่ทางอีเลียสเอ็นนาฮาชินั้นเตรียมที่จะนำมาใช้ในไฟต์ที่จะเจอกับนาบิลและด้วยความที่เป็นคิกบ็อกซิ่งนะครับหลายๆอย่างในอาวุธที่ทางนาบิลถนัดนั้นเนี่ยมันใช้ไม่ได้ดูจากการซ้อมเชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าตอนแรกเราคิดว่าอีเลียสน่าจะมาแผนตีหัวเข้าบ้านแต่ดูลักษณะนะครับการซ้อมการ ต่อยกับทางเทรนเนอร์ดูน่าจะเป็นแผนนะครับไล่ต้อนทางด้านนาบิลนั้นให้เข้ามุมและก็เข้าไปในระยะประชิดนะครับเจาะขาแล้วก็ต่อยเบิร์นนะครับก่อนที่จะลงล่างเพื่อให้ทางนาบิลนั้นเนี่ยเกิดความสับสนไม่ทันระวังแล้วก็เปิดช่องว่างนะครับตรงลำตัวเพราะคนสูงนะครับเป้าโจมตีเนี่ยมันใหญ่เป็นธรรมดาอยู่แล้วและยิ่งเป็นลำตัวอีกนะครับช่วงตัวนาบิลยาวขนาดนั้นเนี่ยความหนาความบางของร่างกายเนี่ยเชื่อว่าทางด้านอีเลียสนั้นค่อนข้างที่จะได้เปรียบและนะครับเป็นระยะประชิดเนี่ยวงหมัดเนี่ยของอีเลียสเอ็นนาฮาชิน่าจะเร็วกว่าและก็น่าจะทำได้ดีกว่าใน ระยะประชิดการต่อยลำตัว ซึ่งอีเลียสเอ็นนาฮาชิคงจะมาแผนนี้อย่างแน่นอน และดูจากการต่อยหมัดแล้วนั้นนะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดนาบิลเนี่ยไม่ป้องกันลำตัวหรือเผลอนะครับยกการ์ดไม่บังลำตัวดีๆ เจอเข้าไปตรงนะครับชายโครงหรือว่าลิ้นปี่เนี่ยมีโอกาสที่จะจุกมีโอกาสที่จะหยุดหรือว่าลงไปล่วงให้กรรมการนับได้เลยนะครับเพราะอีเลียสเอ็นนาฮาชิก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของพลังกำปั้น ซึ่งก็ในเวท 145 ปอนด์คิกบ็อกซิ่งเนี่ยเจ้าตัวไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับและดูจากจังหวะการออกหมัดเนี่ยนะครับ การเคลื่อนตัวอะไรต่างๆเนี่ยแคล่วคล่องว่องไวมากคู่นี้นะครับตอนแรกเนี่ยผมก็มองว่านาบิลจะชนะง่ายๆแล้วแต่เมื่อไปดูแผนไปดูวิธีแล้วนั้นเนี่ยเชื่อว่าไฟต์นี้นะครับไม่ใช่งานง่ายสำหรับนาบิลอย่างแน่นอน อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ แล้วถ้าอีเลียสนะครับมาแผนชวนทะเลาะเนี่ยความมันนะครับความสนุกตื่นเต้นกำไรมันก็ตกอยู่ที่แฟนมวย และถ้าเกิดว่านาบิลกับอีเลียสแลกกันก็จะได้วัดกันไปเลยนะครับว่าใครดีกีดีกว่าใครทนกว่าใครหนักกว่าเนี่ยก็มันจะเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลใครสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในไฟต์นี้นะครับเชื่อได้อย่างแน่นอนเลยว่าจะสร้างความมั่นใจ จะสร้างทั้งในเรื่องของการยอมรับของแฟนมวยชื่อเสียง และโอกาสในการชิงแชมป์โลกไม่ง่ายจริงๆนะฮะในไฟต์นี้สำหรับนาบิลก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะมองว่าอีเลียสเอ็นนาฮาชิโบนะครับในมุมมองแฟนมวยหลายคนนะฮะเพราะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มอีเลียสเอ็นนาฮาชิหรืออาจจะเคยไปย้อนดูอีเลียสเอ็นนาฮาชิในเวท 135 ปอนด์ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราทราบกันดีนะครับว่าอีเลียสเอ็นนาฮาชิด้วยรูปร่างโครงสร้างเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยลดน้ำหนักเยอะนะครับจึงอาจจะไม่ค่อยปะทะแต่เมื่อน้ำหนักของเจ้าตัวเนี่ยเป็นธรรมชาติและก็เต็มเวทแล้วขนาด 145 เนี่ยเจ้าตัวยังทำน้ำหนักไม่ค่อยจะได้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอีเลียสเนี่ยน่าจะชกในเวท 155 ปอนด์เนี่ยได้สบาย แต่เมื่อบีบน้ำหนักลงมาเนี่ยความแข็งแกร่งความทนทานพลังกำปั้นเนี่ยเชื่อว่าสู้กับนักมวยในเวทนี้โดยเฉพาะนาบิลเนี่ยได้คู่คี่สูสีอย่างแน่นอนใครพลาดเหลินแน่นอนนาบิลพลาดนะครับเจอหมัดอีเลียสเอ็นนาฮาชิผมก็เชื่อว่านาบิลก็ไม่สามารถที่จะทนได้เหมือนกันในขณะอีเลียสเอ็นนาฮาชินะครับเจอหมัดของนาบิลแบบเต็มๆเจอลูกเข่าหรือว่าลูกก้านคอในระยะทำการเนี่ยก็รอดยากเหมือนกันคู่นี้บอกเลยนะครับว่าสูสีทำไปทำมาตอนนี้นะครับจากที่นาบิลเนี่ยมองว่ามีโอกาสชนะอีเลียสเนี่ย70-30เนี่ยณตอนนี้เนี่ยผมให้นาบิลมีโอกาสชนะ 50-50 แล้วฮะเพราะการแก้เกมของอีเลียสเอ็นนาฮาชินั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยคิดคล้ายๆกันนะครับว่าจังหวะการเข้าต่อยลำตัวดูจากจังหวะการซ้อมของอีเลียสเอ็นนาฮาชิแล้วนั้นเนี่ยบวกกับในเรื่องของสเต็ปเท้า ความว่องไว ถ้าเกิดว่าอีเลียสเนี่ยสามารถผ่านเข้าไปแล้วก็ใช้หมัดชุด 3 หมัดนั้นนะครับ นั่นก็คือหมัด 1 2 แล้วก็ลงล่างเนี่ย และสามารถส่งกำปั้นเข้าชายโครงนาบิลได้เนี่ยนะครับ เชื่อว่านาบิลเนี่ยก็น่าจะมีอาการเลยฮะ เชื่อว่านาบิลน่าจะมีอาการ แต่การที่อีเลียสจะเข้าไปถึงลำตัวนั้นเนี่ยอาจจะต้องผ่านอาวุธยาวๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวสามารถหลบหมัดหลบหลีกป้องกัน และก็เข้าระยะประชิด วงในเนี่ยนะฮะ วงในเนี่ยยังไงยังไงด้วยความเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันกอดคอตีเข่าไม่ได้เนี่ย มันก็เป็นโอกาสของนักมวยหมัดและก็อาวุธหมัดนะครับ และก็ด้วยความที่ช่วงสั้นกว่าเตี้ยกว่าเนี่ย การชกในระยะสั้นหรือว่าการออกหมัดระยะสั้นเนี่ยวงมันแคบเนี่ยมันก็จะถึงก่อน และการต่อยลำตัวซึ่งเป็นเป้าใหญ่นาบิลนั้นเนี่ยมีโอกาสเลยนะครับสำหรับไฟต์นี้ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆมองว่ายังไงนะครับ มุมมองผมตอนนี้มองว่า 50-50 แล้วฮะ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆมองว่ายังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารอัปเดตล่าสุดพร้อมในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผมเนี่ยได้นำมาให้ทางด้านเพื่อนๆพี่ๆได้ดูว่าตอนนี้อีเลียส เอ็นนาฮาชิเนี่ยซ้อมหนักมากๆ และไฟต์นี้เนี่ยเจ้าตัวนะครับ ถือว่าเป็นไฟต์แรกเลยฮะ ชิงดำเลยฮะ ชิงดำหนทางในการที่จะเดินต่อในรายการ ONE Championship เพราะถ้าเกิดว่าเจ้าตัวแพ้เนี่ยโอกาสสูงเหมือนกันที่เราอาจจะเห็นอีเลียส เอ็นนาฮาชินั้นเนี่ยออกไปชกในโปรโมชั่นอื่น เพราะโอกาสในการที่จะชิงแชมป์โลกถอยลงไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเนี่ยออกไปชกในกลอรี่ หรือว่าไปหากินในโปรโมชั่นของประเทศจีนอะไรประมาณนี้เนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จมากกว่าไฟต์นี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวยังคงมีความฝันในการที่จะเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งในเวท 145 ปอนด์ และต้องการสร้างชื่อเสียงระดับโลกเนี่ย เจ้าตัวต้องชนะนาบิลให้ได้ และไอ้ตรงนี้นี่เองนะครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้อีเลียส เอ็นนาฮาชิเนี่ยทุ่มเทมากกว่าไฟต์ต่างๆที่ผ่านมา จับตาดูเลยนะครับ จับตาดูเลย คู่นี้อาจจะมีพลิกก็ได้ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม จะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลก อัปเดตสดใหม่ก่อนใคร ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใคร สไตล์ aek studio ขอขอบคุณครับ